สวัสดีค่ะ pixa p คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาอัปเดตราคาปืนสวัสดิการกรมการปกครองของ Taurus ทุกรุ่นเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นไหนราคาเท่าไหร่บ้างไปดูพร้อมกันค่ะ เริ่มที่อันดับแรกในราคาเบาๆที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สำหรับลำกล้อง สามจุดสอง นิ้วนะคะ ก็คือ จี สอง ซี L Black จี สอง ซี สีดำ ลำกล้อง สามจุดสอง นิ้ว บรรจุ สิบสอง นัด มี สาม แม็ก ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เกร บี เค จี สอง ซี สีเทาดำ ลำกล้อง สามจุดสอง นิ้ว บรรจุ สิบสอง นัด มี สอง แม็ก ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เกร เอส เอส สีเทาขาว ลำกล้อง สามจุดสอง นิ้ว บรรจุ สิบสอง นัด มี สอง แม็ก ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่อไป จี สาม ค่ะ ยังคงราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทอยู่นะคะ จี สาม สีดำ ลำกล้อง สี่ นิ้ว บรรจุ สิบห้า นัด มี หนึ่ง แม็ก บรรจุ สิบเจ็ด นัด สอง แม็ก ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สีเทาดำ ลำกล้อง สี่ นิ้ว บรรจุ สิบห้า นัด มี หนึ่ง แม็ก บรรจุ สิบเจ็ด นัด มี สอง แม็ก ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จี สาม เทาขาว ลำกล้อง สี่ นิ้ว บรรจุ สิบห้า นัด หนึ่ง แม็ก บรรจุ สิบเจ็ด นัด สอง แม็ก ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จี สาม ซี ยังคงราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท บี แอล Black ลำกล้อง สามจุดสอง นิ้ว บรรจุ สิบสอง นัด มี สาม แม็ก ในราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ต่อไปเป็น Taurus แปดห้าหก Series ที่ได้นำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะคะ มาอัปเดตสีที่ยังเหลืออยู่นะคะ เอ็ม แปดห้าหก ปืนสั้นที่ได้อัปเดตกันไปแล้วในคลิป อี พี ยี่สิบห้า ขนาด จุดสามแปด ลำกล้อง สอง นิ้ว บรรจุ หก นัด ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ สี่ สีด้วยกันคือชมพูขาว ม่วงดำ น้ำเงินดำ และสีแดงดำค่ะ ต่อไปนะคะ ราคาก็เบาอีกเช่นกันค่ะ ที เอส เก้า จะมีสองสีนะคะ Grey บี เค ที เอส เก้า เทาดำ ลำกล้องสี่นิ้วบรรจุ สิบเจ็ด นัด มีสามแม็ก ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บี แอล Black ที เอส เก้า สีดำ ลำกล้องสี่นิ้วบรรจุ สิบเจ็ด นัด มีสามแม็ก ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย ต่อไปเป็น Taurus หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง พี ที หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Officer สีดำ ลำกล้อง สามจุดห้า นิ้ว บรรจุ หก นัด จากราคา ห้าหมื่นแปดพัน เหลือเพียง ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ พี ที หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Commander สีดำ ลำกล้อง สี่จุดสองห้า นิ้ว บรรจุ แปด นัด จากราคา ห้าหมื่นแปดพัน เหลือเพียง ห้าหมื่นสองพัน บาท พี ที หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Full ลำกล้อง ห้า นิ้ว บรรจุ แปด นัด จากราคา หกหมื่น เหลือเพียง ห้าหมื่นสี่พัน บาท ต่อไปเป็น เอ็ม หกเก้าสอง เอ็ม หกเก้าสอง ขนาด จุดสามห้าเจ็ด และ เก้า มม สอง โม่ ลำกล้อง สาม นิ้ว บรรจุ เจ็ด นัด ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เอ็ม หกเก้าสอง สีดำ ขนาด จุดสามห้าเจ็ด และ เก้า มม สอง โม่ ลำกล้อง สาม นิ้ว บรรจุ เจ็ด นัด ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เอ็ม หกเก้าสอง ขนาด จุดสามห้าเจ็ด เก้า มม สอง โม่ ลำกล้อง หก นิ้ว บรรจุ เจ็ด นัด ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และสุดท้ายนะคะ เอ็ม หกเก้าสอง จุดสามห้าเจ็ด เก้า มม สอง โม่ ลำกล้อง หก นิ้ว บรรจุ เจ็ด นัด ในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ Taurus เอ็ม เก้าเก้าสอง ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท Taurus เอ็ม แปดห้า ราคา สี่หมื่นสี่พัน บาท เอ็ม สี่สี่สี่ ลำกล้อง หก นิ้ว บรรจุ หก นัด ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท และเนื่องจากว่าปืนสวัสดิการกรมการปกครองเป็นที่สนใจและมีคำถามกันมาเยอะในเรื่องของสิทธิ์ สำหรับท้ายคลิปนั้น pixa p จึงเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิ์ ซึ่งก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์กันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ข้อมูลทั้งหมดมาจากร้านเนรมิตนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ ทุกคนเล็งรุ่นไหนกันบ้างคะ มาเม้นพูดคุยกันหน่อย คลิปนี้จะเป็นข้อมูลเฉพาะราคาปืนสวัสดิการกรมการปกครองเท่านั้น ส่วนราคาประชาชนหรือว่าหน้าร้าน และคำถามอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามโดยตรงที่ร้านปืนเนรมิตกันได้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจ ปืนสวัสดิการกรมการปกครองนะคะ อย่าลืมค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อจะได้มาอัปเดตข้อมูล และโปรโมชั่นอื่นๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ถ้าใครกดแชร์คลิปนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปหน้าเป็นข้อมูลอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะคะ pixa p สวัสดีค่ะ